สวัสดีค่ะ พี่น้องแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมคริสตจักรในวันนี้ข้าพเจ้าชื่อชัชดาวรรณ อินทะอุ่นวงค์ชื่อเล่นแมวค่ะข้าพเจ้าเองได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้ามา สิบห้า ปีแล้วค่ะ แล้วก็ในระยะเวลาที่เดินกับพระเจ้าเห็นถึงประสบการณ์ แล้วก็การอวยพรของพระเจ้าอย่างมากมาย วันนี้ข้าพเจ้าเองอยากจะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องหน้าที่การงาน อดีตข้าพเจ้าเคยทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินแล้วก็บัญชี ซึ่งข้าพเจ้าเองได้เคยอธิษฐานกับพระเจ้าเมื่อปี สองพันเก้า ว่าข้าพเจ้าเองอยากมีกิจการเป็นของตนเอง ซึ่งข้าพเจ้าเองก็เริ่มเห็นพระเจ้านำในปี สองพันสิบ ซึ่งพระเจ้าเริ่มนำข้าพเจ้าในการทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเวียดนาม ซึ่งประมาณปี สองพันสิบ ช่วงปลายๆปีข้าพเจ้าเองก็ตัดสินใจในการลาออกจากงานแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งในการเริ่มต้นในการทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงแรกๆ เริ่มต้นจากคนไม่กี่คนก็คือข้าพเจ้าเองทำหน้าที่เป็นฝ่ายผลิต ส่วนสามีของข้าพเจ้าเองก็ทำหน้าที่เป็นฝ่ายขายหรือว่าฝ่ายการตลาด ซึ่งในช่วงที่เริ่มต้นในการทำกิจการแรกๆ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าการทำอาหารเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากสำหรับข้าพเจ้า เนื่องจากว่าตัวข้าพเจ้าเองไม่มีทักษะในด้านการทำอาหาร ประกอบกับประสบปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนงาน เรื่องเงินทุน เรื่องสูตรอาหารที่ต้องใช้ในการผลิต ตลอดถึงการแข่งขันในการตลาดที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูง ทำให้ข้าพเจ้าเองรู้สึกท้อแท้ใจแล้วก็ไม่อยากจะทำตรงนี้ต่อไป แต่ว่าข้าพเจ้าเองก็ได้เริ่มอธิษฐานขอพระเจ้าให้พระเจ้าทรงนำในการทำกิจการส่วนตัว ข้าพเจ้าเองก็เห็นพระเจ้าเข้ามาย้ำในใจผ่านพระวจนะคำตอนหนึ่งที่บอกว่าผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสีย อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย ทำให้ข้าพเจ้าเองรู้สึกมั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยในกิจการงานที่ข้าพเจ้าได้ทำ ทำให้ข้าพเจ้าเองได้ยืนหยัดแล้วก็อดทนในการทำกิจการนี้ต่อไป แล้วก็หลังจากนั้นข้าพเจ้าเองก็เริ่มคิดที่จะผลิตสินค้าตัวใหม่ขึ้นก็คือการทำหมูยอ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยข้าพเจ้าเองก็พยายามที่จะหาสูตรด้วยตัวเอง แล้วก็ทดลองทำด้วยตัวเองหลายครั้ง แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำได้ จนข้าพเจ้าเองก็เริ่มต้นที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าอีกครั้งว่า ถ้าสิ่งนี้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยให้มีทางออก ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งก็ได้ ข้าพเจ้าอธิษฐานสำหรับเรื่องนี้อยู่ประมาณ หก เดือน ก็เห็นว่าพระเจ้าก็ เริ่มนำข้าพเจ้าโดยที่ข้าพเจ้าเองได้รู้จักกับพี่น้องท่านหนึ่งในคริสตจักรก็คือคุณแม่ต้อยที่ท่านได้มีโอกาสมาสอนข้าพเจ้าในการทำหมูยอเอ่อท่านสอนข้าพเจ้าอย่างมีภาระใจมากสอนตั้งแต่วิธีการทำรายละเอียดทุกขั้นตอนแล้วก็รวมถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นข้าพเจ้ารู้ว่าการทำหมูยอไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเพราะว่าต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความเพียรพยายามค่อนข้างสูงแล้วก็ในช่วงที่หัดทำข้าพเจ้าเองก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าตลอดก็เห็นว่าพระเจ้าทรงช่วยเหลือให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำจนสำเร็จ ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ข้าพเจ้าเองได้เรียนรู้ที่จะไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็ทำส่วนของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วก็เห็นพระเจ้าทรงช่วยกู้ในครอบครัว ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าในระยะหนึ่งปีกว่าที่ข้าพเจ้าเองได้เริ่มทำกิจการส่วนตัวเริ่มเห็นการขยับขยายมากขึ้นพระเจ้าเริ่มพัฒนาฝีมือของข้าพเจ้าจากแต่ก่อนเคยทำได้เดือนหนึ่งได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ชิ้นต่อเดือนค่ะแต่ว่าณปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าสามารถทำได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สี่พัน ถึง ห้าพัน ชิ้นต่อเดือนซึ่งเห็นการพัฒนาในระยะเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็เห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยจริงๆในการที่เห็นการขยายตลาดใหม่ๆแล้วก็สามารถผลิตได้ทันทั้งการขายปลีกแล้วก็การขายส่งณปัจจุบันนี้พระเจ้าก็เริ่มส่งคนที่เข้ามาช่วยมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนงานขายแล้วก็คนงานผลิตค่ะข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อยากหนุนน้ำใจพี่น้องที่ทำกิจการส่วนตัวหรือว่ากำลังตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วอาจจะเกิดปัญหารู้สึกท้อแท้ใจข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจท่านว่าให้ท่านเองได้ทำส่วนของท่านอย่างเต็มที่แล้วก็พึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าจะทรงช่วยกู้ท่านในเวลาที่เหมาะสมอย่างแน่นอนแล้วก็อยากจะเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติที่ได้มีโอกาสมาคริสตจักรในวันนี้เป็นครั้งแรกให้ท่านลองเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของท่านท่านจะเห็นประสบการณ์และการอวยพรจากพระเจ้าอย่างมากมายขอพระเจ้าอวยพรท่านนะคะสวัสดีค่ะ